ปรบมือด้วยนะ
เป็นประชา รัฐไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ควร ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร ไทยรักสนุก แต่
ชื่อบิดานะคะนายพีรชนพิมพาค่ะชื่อมารดาชื่อนางสาวมุจรินพลเยี่ยมค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนบักเคราชพดุงวิทยาคารค่ะ แต่เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาอุ่มค่ะ คบเพลิงของเรานะคะได้จุดขึ้นแล้วร่างกายให้ทางคณะผู้บริหารได้ชมกันสักแป๊บ
ตาน้ำมางามแค่ละน้องตาละน้องมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
เอาไหมคนรอคนอายเอาบอก บอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงอย่างก่อน จะหน่อยที่ขอดมก่อนเห็นจะหน่อยที่ขอดมก่อนเดียวนี้งามมาละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอจำอาย เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟเลยไปเลยไปละที่ พี่จะเป็นคนวันนกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ เอาเอาบอกลูกไผ่นอขึ้นมาสวยเท่านั้นมาสัญญา ไหลไปไหลไปละที่บางกอกพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบาง
เต้นสวยๆลูกโอ้ยบังมือหลดพี่น้อง เป็นอย่างหน้านะคนกับเบิ้งเอาโลด น่ารักน่าดู เป็นลูกค้า